นกปรอดหัวโขน หรือ นกปรอดหัวจุก เป็นนกขนาดเล็กในวงนกปรอด ซึ่งพบได้ทั่วไปในภูมิภาคเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะนกปรอดหัวโขนมีขนาดประมาณ 20 เซนติเมตร มีขนสีขาวที่แก้มและคอ มีเส้นสีแดงเป็นเหมือนหนวดอยู่ข้างหูลงมาถึงหน้าอก และมีขนส่วนหัวที่ตั้งขึ้นเป็นเหมือนหัวโขน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ การกระจายพันธุ์พบได้ในหลากหลายสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ป่าบนภูเขาสูง ป่าที่ราบต่ำ ไปจนถึงพื้นที่ใกล้ชุมชน สถานะการอนุรักษ์ นกชนิดนี้อยู่ในสถานะความเสี่ยงต่ำ ตามการจัดจำแนกของ IUCN การเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง นกปรอดหัวโขนได้รับความนิยมอย่างมากในการเลี้ยงเพื่อฟังเสียงร้องที่ไพเราะ และมีการจัดการแข่งขันประชันเสียงร้อง โดยเฉพาะในภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งนกที่มีเสียงดีและชนะการประกวดอาจมีราคาสูงถึงหลักล้านบาท การคุ้มครอง แม้จะเป็นที่นิยม แต่ในปัจจุบันนกปรอดหัวโขนจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 ซึ่งทำให้การจับนกจากธรรมชาติเป็นสิ่งผิดกฎหมาย สายพันธุ์ย่อย นกปรอดหัวโขน มีชนิดย่อยทั้งหมด 9 ชนิด ซึ่งชนิดที่พบในประเทศไทยคือ P.J. ปัทนี